ศาสตราจารย์ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือ อว. เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือ ครม.ว่าที่ประชุมครม.มีมติเห็นชอบมาตรการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของครัวเรือนและประชาชนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานและระดับอุดมศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชน โดยในส่วนของกระทรวงอว. ครม.ได้ให้ความเห็นชอบอนุมัติกรอบวงเงิน 10,000 ล้านบาท เพื่อดำเนินการตามมาตรการที่กระทรวงอว.เสนอ คือ 1. สถาบันอุดมศึกษาภาครัฐ ลดค่าเล่าเรียนและค่าธรรมเนียมการศึกษา โดยกำหนดเป็น 3 ขั้น ได้แก่ขั้นที่ 1 ส่วนที่ไม่เกิน 50,000 บาท ลดค่าเล่าเรียน ค่าธรรมเนียมการศึกษาร้อยละ 50 ส่วนตั้งแต่ 51,000 บาท ไปจนถึง 100,000 บาท ลดร้อยละ 30 และขั้นที่ 3 ส่วนตั้งแต่ 101,000 บาทขึ้นไป ลดร้อยละ 10 โดยรัฐจะสนับสนุนงบประมาณสำหรับส่วนลดนี้ร้อยละ 60 และสถาบันอุดมศึกษาสมทบร้อยละ 40 หรือในอัตรา 6 ต่อ 4 และ 2. สถาบันอุดมศึกษาเอกชน รัฐจะสนับสนุนค่าเล่าเรียน ค่าธรรมเนียมการศึกษาคนละ 5,000 บาท และให้ทางสถาบันอุดมศึกษาเอกชนในแต่ละแห่งพิจารณาลดค่าเล่าเรียนเพิ่มเติม และสนับสนุนมาตรการอื่นๆ ขยายเวลาผ่อนชำระ หรือผ่อนจ่ายค่าธรรมเนียมการศึกษา ตั้งกองทุนสนับสนุนการศึกษา จัดหาอุปกรณ์ โปรแกรมคอมพิวเตอร์สำหรับนักศึกษายืมเพื่อใช้ในการศึกษาออนไลน์ ส่วนลดค่าหอพักนักศึกษา จัดสวัสดิการพิเศษกรณีนักศึกษาป่วยด้วยโรคโควิด-19 เป็นต้น ทั้งนี้กลุ่มเป้าหมายคือนิสิตนักศึกษาชาวไทย ระดับปริญญาตรีและบัณฑิตศึกษา ในสถาบันอุดมศึกษาภาครัฐและเอกชน ที่มีจำนวนกว่า 1,750,000 คน โดยจะเริ่มใช้ในทันทีในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โดยหลังจากนี้กระทรวงอว.จะเร่งจัดทำข้อเสนอโครงการ เพื่อขอรับการสนับสนุนแหล่งเงิน ตามขั้นตอนของพรก.กู้เงินเพิ่มเติม พุทธศักราช 2564 ต่อไป